งำกันอ like, ีกเป็ดใหญ่เลยนะพี yeah. abord, ่น้องเลยจับมึงเนาะพี่มันบักใหญ่ใหญ่โตใหญ่เด้อหัวกระตูดกระตีนเนาะกระตุกกระตีนเอาไว้พอใหญ่รู้ไม่พอใหญ่ขนัานไม่ขั้วกระพอขั้วจัดแจงแบกสบีดายดีพี่น้องป้องไปวัอนี้อยู่ไหอยู่นาคือเก้าทีมงานทำมาแล้ว

ตอนนี้ก so ็ท no, no like well, so ําสิกินเนาะใหญ่เลยเห็นเนาะเชยเหนไหนสิปิสงสอย่างกินกินกับข้าวบ่หรือว่ากินกับเหล้าเข้าวบ่มีน้ำท่วหมดเลยเนาะ ลูกันเวหัยังหวเป็ดใหญ่เลยนพี่น้องเลจับมึงเนาะตีเปมันบักใหญ่ใหญ่ตใหญ่เลยโหกระตูดกระตีนเนาะกระตูดกระตีนเอาไว้พอหญ่ร้ม่พอ่วนั้นแม่รัว กับพอโวจัดแจงแบ่งยืงแนงแนอิ่มเต็มนีมันบคานนี่ยพอบ้านนี่มนอยากคือน้ยน่งพเหมือนันย่าเี้ยายมันมาโอเเต็มเยเนาะมัเป็นยังเป็นอวกิเล่านยเบาเลยมอว่ะอมันจีมาันจีชานี่นี่ก็ะองตายายพวกกำลังคว่มาเลแอะแล้วหลานกิดีโอบัวไ เท้าแก่พันธากินอยู่จแกากินตอเจอไงตาอใ็ดหมอชมพงน้อกักเดิเออใจชมพงเลย่นเท้าแก่พันจะโคตรลงตาพันว่า่ะอันก่อนได้า ไม่เห็ดไม่ยากไม่ยากเป็นเามตอลยเห็ดไม่หีบเห็ดไ่หบเขาวคเพิ่กำลังป่ายังเล้ โอ yup. oh. oh, oh, ้ได้บอก่าพอได้แต่พันีขมูม่คอขมุมแตงโยหัวกินกินข่าวโยปลาปลายู่ดอนอยู่เทียงหน้าหัวนาหน่อยกราเครื่องก่อนเนาะันนี้กำลังปีกปีกยังไง ตับไตตับไตตตับไตตปลดเปอิ้งเ็ดเอือบน้ำปลาแดกเอสูตรมาแต่ชนี่มาแต่บ้านมแล้วสิมาแต่บ้านมแล้วยอดตัวอะไรเดยวะปลาแดกพวกเพ็ดกุไทย เรประกอบืองประกอบส้อยนี่ยสอยวัวสิงไข่เครื่องปรุงเราซ้อนเราชำนาญทางด้านนี่เนาะมักซอยน,น,น,นะนจ๊ะเนาะเจ้าได้มาขัน้น <c oughs> มักบีบมักนวดกำลังนวดนวดเนี่ยเนาะนวดนวดซีนใส่เครื่องกุ้งเยอะเอยนวแล้วเพราะเรียกว่ายังไงอยู่คุมาขั้นก็ได้ให้มันเครื่องให้มันเข่ามันถั่วได้ไหมขั้นจนแล้วให้มันเข่าซีนเขานางมันเครื่องกุ้งค่ะเอ้าวขันขันขันนวดนวดนวด ออี้ยงไปยแม่ันสแซ่บกเอเนาะอ้นมีดดามดวงเนี่ยมันจะเบิตท่นล้อสองตัวคนะอันไหนบบอชอนวาคือโลดขาเนื้อข้านังอะไรเพิ่งกะนี่มันนี่นี่พลนีพลนี่ตอกมาในเด้อตอกขอตอกนะให้ขอได้แม่ แยังตอกตอกมันไม่ปิ่งนี่นี่ไปชื่อบีดกว่าเแม่เนี่ยอยากกินเบี้ยนะนกินันเราขากันลี้ยวเลยนี่เป็นกระั่าลังปิ้งเนี่ยเพื่อบี้ยมากอุกพอดีได้กินตอกด้อ่ะขอตอกขอตอก โอ้ยเสียงยังก <step> oh, ินีกีคำเพยรู้ใบฟิ้งมาสบ้านคุณละปิ้งมาเนี่ยบุคคลบันมูวามเาว่ามูมีแล้วจังมหาขันมูไปหาเขาผ่านมู่มีเงินนมูจังมหาเขาแบบไหนมันมีสองปิ้ง พิ้งหาพัน่าข่าวมีาจาข้าห้จังห้องห่อนได้พี่น้องไหมหน่ออจังหน่อยมาเด้อพี่น้องเด้อจังหน่อยซุกภาบรรยากาศตามทงตามท่ารี่โควโควิดพี่น้องเอ้ยพอกเฮาขยู่แบบนี้นะเนาะ เอาอาหารการกินมาแต่งอยู่ทงไฮทงหน้านี่แหละทางแนวโฮมผลจัดสิงเป็ดพี่น้องเลยอยากินคุยเป็ดค้นลนกระสุกแน่นสุกน้ำแน่อกนู่นหนึ่งก็มาหีบขาดตกลงหล่ะ เ่เฮือแกำลังซอยกำลังผักบอกนาไปเดี๋ยวช้บอกนาไปเดี๋เป็นเนื้องม่บอกนาไปไปก็จะเป็นยังละเถื่อนละเถื่อนเนี่ยบอกนาไปเยเป็นเรื้อเด้อเรื่อเฟียดาอยู่ำเหล่าอมัง่ขอค่นนเราไมกระดูกข้อเนาะข้อมันใหญ่สันแคนเล็กหน้อยเมืงไเฮ้ยยชายมวันะเ้ยเจก็อยู่โหลดผูบุมา โอยห่างๆซยก,ก problem, ีทีปะอยู Mun ่หลุดมาเด้อมาเด้อผีดองเด้อหัวทาบีหัวทาบีแหนมองนหัวแหนได้แหนไปแหนอกกใหัทาบีทงนอะก็แหน ก็ไม่ก็ตอนใหญไงน่พุดอะไรไปหีพุดอะไรมันดมไปสิครับปลาครับปลาถูกยอดด้วยแซ่บบ่แซ่บบ่แซ่บแซบมาเด้อมาเด้อบ่กินแบบอยู่ปลาอยู่ดงขากหลายแซ่บเถิงกินโอ้ยขากหลายขากหลายมามามาลงกัน เอนุกินพี่มาเด้อมาเด้อมาเด้อด้อเด้ี่นเออเอน้องเอานเอกกินแล้ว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 นี่ยแก้วยา้าเลยิเข้าวคใจนะไม่เออแก้วกันมามากินน้ำกันเนาะกินน้ำกันเด้อยกยกน้ำมาตุ้มตุ้มน้ำตุ้มเอเออ จะเป็นคุ้ยบ้านพักค่ะได้โอ้ยชอบาที่ใช้เขาจะใช้เนาะอ้าวเขาชอบชำนีนะพี่น้องเนาะกำลังกินเอาหู้อะไรกำลังกินมาเด้อมาเด้อขอบใจลายลายสิบสันดาห์